สวัสดีครับมื้อนี้ก็พออันคือเก่าแล้วมื้อนี้พามาตกปลาหมายเก่าครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้โตบ่ เสียวบ่งันมีแต่ปลาเข็งล้วนๆครับ มื้อนี้สิมีปลาแนวอื่นบ่เบิ่งครับ ติด เรียบร้อยครับ ดึงขึ้นมาเลย ค่อยๆค่อยๆดึงเด้อ ไปขึ้นมาก่อนครับ
ไปจั่งใดอีกเอ้า
ติดสองครับพี่น้องกดทายว่าท่านครับ ใส่ไงแล้วครับ โอ้บ่ได้เบิ่งเงินเสียดายครับ
แต้มที่3มาแล้วครับ หมานเป็นหมานครับมื้อนี้
โอ้ยอันสองแต้มนี่ก็เอาใส่ขวดใส่หยังนี่ก็เฮ้อ
ทีมโคโลไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเคยมานำบ่ ได้ครับคือว่า
พอได้อยู่ครับได้เรา2-3แต้มแล้วละ ได้กินแล้วแรงอยู่ดอก
<laughs> เป็นแต่ได้ปนบ่
เป็นได้มื้อนี้ แล้วแรงอยู่ดอกบางส่งนี่ ถอนครับถอนยังยังตอกยังยังครับตอก2-3เที่ยวแล้วครับนี่ เขียงอยู่เด้เห็นว่ากระได ปลาธรรมชาตินี่
เบิ่งโลดครับเพิ่นเอาแนวใส่ปลามาใส่ปลาเข็งครับ <laughs> มาตรฐาน
ไม่แต่คนไม่ก็มาต่อเนี่ยกินบ่ได้แล้วมั้งหันมันส่งกินบ่แล้ว โอ้มันเก่งมันเก่ง
มาอีกแล้วตัวหนึงครับ
มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นปลาเข็ง
ตัวงามเลยครับปลาเข็งก็ครับ
เป็นแต่เด็กปิ้งอยู่ดอกบ่แล้วมันแบบนี้คืออยู่คืออยู่ ปลา มันใช่แล้วนั่นเลย ใช่แล้ว นี่ก็ต่อแล้วนี่ก็ต่อแล้วกันต่อแล้วแต่โอ้รุด ตัวนี้ยังไปยังไม่หนี
ฮะตัวใหญ่เตี๋ยวกัน
พุ่นไปเรา
เนี่ยเขาพุ่มเลยตัว
รุด รุด
เล่นแล้วไอ้คุณเอาอันวะ
ทำนี่เอาเลยทำนี่เอาเลย นั่นละเอาเลยทำมัน
พี่น้องโอ้โห
ทำมันในค่ายมันก็น่ากินตัวนั้นครับมันค่ายมันค่ายเลยดิค่ายได้ยังไงพี่
ตัวงามเลยครับ ปลาเข็ง ซีพี <laughs> ได้มาประมาณหาแต้มแล้วครับ6 แต้มแล้ว กดไทยบ่ทัน เดี๋ยวลงนี่ทุนจมเลย นะถอนแล้วเห็นว่า เน่าขึ้นเหรอ
เอาเราบ่ได้
เน่าเหรอ
ได้บ่
เมื่อน ทกขึ้นทนขึ้นเลยมั้งหัน เข้าอีกแล้วนั่นนะเห็นไหม
เอาเอาเลยเออ
ดูครับพี่น้องโอ้โห
ปล่อยมันลากโดนมันค่าย
อีกแต้มครับตัวใหญ่งามๆครับ
มันกันเอา เป็นแนวใด
ใส่สุดดึกไว้แล้วยังดึกนี่น้ำใส่เขาก่อน
มันเดินแล้วก็มันหลง
เดี๋ยวมันหมดกัน
มันนักเลยนั่น มันอยู่ง่ายๆดิ ตัวมูลมันค่ายหรือเปล่า เอาแม่เอาแม่ โอ้มันซ่าตัวนั้น โอ้ยเห็นเบิ่งได้ทางผมจะนี่กินแล้ว โอ้ยฉะนั้น เบิ่งทางผมจะจำดอก
เสียงเสียอยู่เลย
โอ้ย มันรอทางนี้กินจำดอก แต่มั่ว
เสียงมั่วป่ะ
มั่วนี่เขาไปอันปานนั้นบ่
เราก็โดดตามรถคันนั้นมั้ง
ตัวเหียนเหรอ
ฮะ
ตัวเหีย
ตาก็ที่บูคักบูเนี่ยเตี๋ย
พี่ บ่แค่มาเด้อพี่
โดดตามมันถึงบูปลาขวกขวกขวก
มันเปลี่ยนรถ
ขวกว่าเป็นงัว
ว่ามันขามรถมันขามแต่พุ่น
บูปลาขวกขวกขวก
ป๊าดมัน
เอาจากเบิ่งกันต้นไม้ไว้เบิดแม่แถวนี้แม่
เออ มันค่อยบ่รถบ่หั่น
ขวกว่าเป็นงัวเดียวเลย
เออ
เห็นบอกคือต้องเบิ่งเลยเป็นโต
โอ้ขนาดน้ำบกเป็นน้ำเพื่อมาปานนี้เนาะ ซ้ำงัวบ่
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ อยู่อีกแล้วครับ แต้มนี้ก็สิขอล่ำลาพี่น้องกลับบ้านนะครับเด้อครับแล้วบ้านนี้เด้อเดี๋ยวมื้อหลังสิพามาแก้ตัวไหม ได้ประมาณ5-6ตัวนี่แหละครับ นี่ลาก่อนครับสวัสดีครับ